เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Soul Land Time Reversed นะครับ อ่าโค้ดกดซ้ายบน กด gift code ใส่ข้างล่างเลยครับ รู้สึกวันนี้จะไม่มีโค้ดใหม่นะ เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเอามาให้เรื่อยๆนะครับ อัปเดตเรื่อยๆกันเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลงนะครับ มีคนถามพี่หมีพี่หมีครับทำไมตั๋วห้าห้าตัวผมไม่ได้สักทีเพราะอะไรนะครับ เกิดขึ้นมาจากอย่างนี้ครับอ่าเดี๋ยวเอาของทางทีมงานมาให้ดูเนาะ อ่าก็เอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดเซฟเก่าเพื่อนๆได้ตั๋วห้าสิบห้าไปแล้วใช่ไหมถ้าไปเซฟใหม่มันจะไม่ได้ครับ อย่างที่เขาบอกเห็นว่าบัญชีมีโอกาสได้รับรางวัลดังกล่าวสูงสุดแค่สองรอบเท่านั้นเอง ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่หมีไม่ได้ย้ายเซฟนะหมีเล่นอันเดียวเอ่อมันเป็นรางวัลขึ้นมาให้กดเหมือนรีวิวเกมแล้วสักอย่างเนี่ยหมีจำไม่ได้แล้วว่าเออมันจะให้มานะครับ ประมาณนี้ อ่านี้จบไปในส่วนตัวนะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปรับเปลี่ยนทีมนะครับ เพราะว่าหมีลองดูแล้วเออหมีว่าอย่างนี้ work สุดนะ ทีมที่หมีจะเล่นยาวก็คือทีมนี้เลยก็คือเอากุยเมยขึ้นมานะครับ ก็เขาเป็นแท้งที่หนาที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ทางเย่หัวแต่ทางเย่หัวต้องสี่ดาวนะ ตอนนี้ถังซาวถังซานหมีห้าดาวแล้ว โอ้โหปลาทีเป็นแสนครับแรงโคตร แล้วก็แม่ถังซานนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเฉินซิ่นเทพกระบี่ แล้วก็เซียวอู่มีเล่นอย่างนี้ยาวเลยเผื่อเผื่อสายฟรีสายเติมน้อยจะมาล็อกตามหมีก็ได้นะเนี่ยอย่างบางตัวมาสามดาวกู้หลงเอ้ยจริงๆเอามาลงตอนนี้ก็เก่งกว่านะ เพราะว่าเออ แม่ถังซานมีหนึ่งดาวเปิดเปิดไม่ออกเลย อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดนะ ตัวละครที่หมีจะโฟกัสเนี่ยถังซานห้าดาวแล้วหมีเปิดออกแต่ถังซานหมดเลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่เป็นปีศาจในใจของเราเอง
ตัวอื่นไม่ออกไม่รู้เพราะอะไรเลยเหมือนกันแล้วก็เทพกระบี่เนี่ย
ครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก
อันนี้เดี๋ยวมีโฟกัสนะหมีเปิดถังซานยาวเอาเป็นตัวหลักเลยครับเอาดาวเต็มก่อนเลย
แต่เป็นปีศาจในใจของเราเอง
แล้วก็ตัวอื่นมันเป็นตัว
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
sup ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆออกก็ดีครับไม่ออกก็ไม่เป็นไร
จะต้องควบคุมตนเองให้ได้ก่อน
แล้วก็ค่อยค่อยทยอยทำตัวให้ครบอย่างเสี่ยวอู่ก็ขึ้นแดงมาเลย
ไม่ว่าคู่ต่อสู้ผู้
ร่ำศิลา
แล้วก็เทพกระบี่ขึ้นแดงไปเลยแล้วก็
ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง
เอ่อ
จะต้องควบคุมตนเองให้ได้ก่อน
ทางเย่หัวก็เอาดาว max ไปเลยครับ แล้วก็แม่ถังซานดาว
การอุทิศตน
max เลย แล้วก็
ข้าจะเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์
เอ่อพี่กูเมยอันนี้แทงดีที่สุดแล้วอ่ะ อันนี้ให้ดู top save เลย top save เขาก็เล่นแบบนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับเปลี่ยน meta เป็นประมาณนี้ เพราะว่าคือเกมเนี้ยมีแท้งกับไม่มีแท้งผ่านด่านมันต่างกันมากครับ ถ้าเกิดมีแท้งมันผ่านด่านง่ายจริงๆนะ ก็ขออนุญาตแนะนำเซตของใส่ยังไง เดี๋ยวหมียังใส่ไม่ครบเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวเอาไปนว่าเดี๋ยวครบหมดเดี๋ยวเอามารีวิวแล้วกัน เนี่ยมันครบเป็นบางตัวเห็นไหมเนี่ย
ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร
บางตัวยังไม่ครบนะ เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตมาบอก
ข้าจะไม่
เพราะนั้นการล็อกตู้ตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือ อันนี้ของหมีนะ อันนี้คนอื่นหมีไม่รู้หมีเริ่มมาหมีจะเปิดตู้นี้ก่อนเลยครับ เพราะว่าหมีจะเอาถังซานกับเจ้าคู่เมยให้ดาวอย่างน้อยอะแทงต้องห้าดาวก่อนเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิด max ได้ยิ่งดีแล้วค่อยแล้วค่อยทยอยทำตัวอื่น แต่ก็เพื่อนๆจะมาเปิดตู้นี้ก็ได้ แต่ว่าเห็นไหมเจ้ากูเมยมันจะอยู่คู่คู่กับปีปีตรงนะ มันก็อาจจะลำบากสักนิดนึง มีแล้วถ้าเกิดหมีเล่นนะ ก็อย่างที่บอกครับล็อกเอาสองตัวนี้เสร็จแล้วลงมาเปิดแต่ตู้ถังซานอย่างเดียวเลย เพราะว่าถังซานตัวแบกเลยครับ แล้วก็ถังเยี่ยหัวต้องสี่ดาวขึ้นไปเก่ง แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมาล็อกตู้นี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลย แต่มันออกบีปีตรงบีปีตรงคนไม่ค่อยนิยมนะ ก็ลองเลือกดูแล้วกัน อ่ะต่อไปเป็นส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเลือก เอ่อ เอ้ย เรียกสัตว์เลี้ยงไม่ได้ ต้องบอกว่าอัญเชิญวิญญาณยุทธนะ เออ เอาใครก่อนครับ อันนี้ไม่ต้องถามเลยครับ ถังซานก่อนเลย แล้วก็เสี่ยวอู่สองตัว แล้วก็กุ้ยเมย กุ้ยเมยตัวแท้ง แล้วก็ค่อยเอาคนในปาร์ตี้ให้ครบเลยครับ ก็จะมีในส่วน อ่า แม่ถังซานอะไรนะ อาอิน อาอึ้นอะไรเนี่ย หมีลืม มันไม่ได้เล่นนาน เอ้ย ไม่ได้ดูนานนะครับ ก็แค่นี้แหละ ก็ทยอยเปิดให้ครบ แต่เอา แต่หมีแนะนำให้เอาถังซานกับเสี่ยวอู่ แล้วก็กุยเมยก่อน เพราะว่าถ้าแท้งหนา ถังซานกับเสี่ยวอู่ damage หนักอยู่แล้ว ก็ถ้าสองตัวนี้ได้ก็สบายเลยครับ จบแล้ว แค่นั้นเอง อันนี้จบไปส่วนการทำทีมแล้วก็เปิดวิญญาณยุทธนะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ต่อไปของข้อสุดท้ายคือแพ็คไหนคุ้ม จะมีคนบอกทำไมพี่หมีลงตอนดึก คือหมีมีงานเซเว่นไนท์ครับ หมีต้องเบโอ้โห หมีเหนื่อยมากนะ แค่งานเซเว่นไนท์ก็จะตายอยู่แล้ว มีงานเกมนี้อีก โอ้โห ถ้าเกิดสมมติหมีไม่ติดงานเซเว่นไนท์เกมนี้เปิดเกมเดียวนี่เสร็จหมีไปแล้ว บานนี้หมีลงสามสิบคลิปไปแล้ว ถ้าเกิดสมมติหมีไม่ติดงานเกมอื่นนะ แล้วตอนนี้หมีทำตอนนี้มีบีดด้วย เป็น เอ่อ ช่วง beta test มีคนได้คัดเลือกเล่นไม่กี่คน ตอนนี้ทำไกด์อยู่แต่ว่ายังลงไม่ได้ แล้วก็มีในส่วน Sword of Justice ตอนนี้ก็เล่นอยู่หนักๆครับ บอกเลย แค่ย้ายแค่แบบปีกไว้ เอ่อ เวลามาเล่นได้นี่ก็คือแบบโอ้โหสุดๆแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกต่อไปแพ็คไหนคุ้มนะครับ หมีแนะนำเลยแพ็คนี้เลยเติมรายวัน มันสามารถเลือกตัวได้นี่แนะนำให้เลือกถังซานเลยครับ เพื่อนๆก็จะได้ห้าดาว เติมวันละสามสิบห้าบาทเลยมั้ง ก็ให้เกมเขาหน่อยก็ได้ แต่ถ้าจะไม่เติมก็เล่นได้เกมนี้มันแจกเยอะนะครับ ต่อไปเติมอะไรอีกใช่ไหม สุดท้ายแล้วก็เอาแบบง่ายๆเลยก็คือเติมรายเดือนจบแล้วครับ เติมรายเดือนก็จะราคาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบห้ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ได้เพชรทุกวันคุ้ม อันนี้หมีบอกเลย อันนี้หลักร้อย ถ้าเกิดสมมติใครแบบกะว่าจะลงทุนเกมนี้นิดหน่อยก็เติมแค่รายเดือนครับ สองแพ็คจัดจบไปเลย แต่ถ้าเกิดเลือกได้ก็เอาแค่บัตรรายเดือนก็ได้ ถ้าเกิดแบบงบประมาณน้อยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทจบแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเดียดมาสิทธิ์อัญเชิญเพิ่มอะไรเนี่ย ฟรีรายวันพวกนี้ดีครับ แค่นี้จำเป็นครับ จบ เปิดถังซานห้าดาวฟรีก็อย่างที่หมีบอกครับหมีก็ล็อกตู้แบบนี้แหละเนี่ยล็อกเปิดเน้นแต่ถังซานตัวเดียวเลยแล้วก็ไอตัวแท้งเนี่ยกุ้มกุ้มเมยอ่ะเสร็จแล้วก็ค่อยมาเลือกตู้ตรงนี้ครับอันนี้ก็แนะนำให้เลือกถังซานกับถังเย่หัวแต่ว่าอันนี้เอาแบบจริงๆนะตอนนี้ถังซานห้าดาวจริงให้หยุดแล้วก็ไปเปิดกู้เหมยให้ให้ห้าดาวหรือว่าดาวตันไปเลยได้ยิ่งดีเพราะว่าถ้าเกิดสมมติแท้งตัวเนี้ยนะดาว max ใช่ไหมมันตีมันตีข้างหน้าไม่ตาย damage ข้างหลังเล่นสบายจบเรียบร้อยสำหรับเกมนี้ครับอ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มีใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ Soul Land Time Reversed นะครับ